สวัสดีครับน้องๆนักเรียนและผู้ปกครองทุกๆท่าน ผมนายอัครชัยดินคำดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนแมกนาคอนเซอร์ครับ โรงเรียนแมกนาคอนเซอร์ของเรานั้นเป็นโรงเรียนที่จะเน้นวิชาทางด้านภาษาต่างประเทศ รวมไปถึงวิชาทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จึงทำให้มีวิสัยทัศน์ของโรงเรียนว่า โรงเรียนแมกนาคอนเซอร์เป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพในระดับสากล จัดการศึกษาเพื่อมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีคุณธรรม บนพื้นฐานของความเป็นไทย ผู้เรียนมีความสุขในการเรียนรู้ มีภาวะเป็นผู้นำ มีจิตอาสา สร้างประโยชน์และสิ่งดีๆให้กับสังคม ต่อมานะครับก็จะเป็นพันธกิจของโรงเรียนแมกนาคอนเซอร์ของเรานะครับ โดยมีจำนวนทั้งหมด 5 ข้อด้วยกันครับ ข้อที่1นะครับ ส่งเสริมและพัฒนานะครับผู้เรียนให้ได้ผลสัมฤทธิ์การเรียนที่สูงขึ้นครับ ข้อที่2ครับส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนตามความถนัดและความสนใจครับ ข้อที่3นะครับส่งเสริมผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานทางการศึกษา และมาตรฐานสากลครับ ข้อที่4นะครับพัฒนาสื่อเทคโนโลยี นวัตกรรมทางการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพทางการศึกษาครับ 5. พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้ความรู้ความสามารถและคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพครับ ลำดับถัดไปนะครับก็จะเป็นเป้าประสงค์ของโรงเรียนแมกนาคอนเซอร์ของเรานะครับ โดยมีจำนวนทั้งหมด 10 ข้อด้วยกันครับ ข้อที่1นะครับผู้เรียนนะครับสามารถสื่อสารได้อย่างน้อย 2 ภาษาครับ ข้อที่ 2 ผู้เรียนทุกคนได้รับการช่วยเหลืออย่างเป็นระบบครับ ข้อที่ 3 ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์การเรียนสูงขึ้นได้ตามมาตรฐานครับ ข้อที่ 4 ผู้เรียนนะครับ ทุกคนได้รับการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพตามความถนัดและความสนใจครับ ข้อที่ 5 ครับ ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามเกณฑ์ที่สถานศึกษาได้กำหนดครับ ข้อที่ 6 โรงเรียนนะครับมีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ครับ ข้อที่ 7 โรงเรียนนะครับมีระบบการบริหารจัดการที่มีคุณภาพครับ ข้อที่ 8 นะครับ โรงเรียนสร้างเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการเพื่อความเป็นเลิศครับ ข้อที่ 9 โรงเรียนมีความเป็นเลิศ ผู้อำนวยการมีภาวะเป็นผู้นำทางวิชาการครับ และมีการบริหารอย่างมีส่วนร่วมครับ ข้อที่ 10 โรงเรียนมีการใช้สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นตราสัญลักษณ์ประจำของโรงเรียนแมกนาคอนเซอร์ของเราครับ ก็คือตรานี้เลยนะครับ ตราของโรงเรียนแมกนาคอนเซอร์ของเรานะครับ ก็จะประกอบไปด้วยมงกุฎสีทองนะครับ แล้วก็ผ้าสีแดงครับ เกราะสีทองครับ เชือกสีทองครับ ใบมะกอกสีทองและตัวย่ออักษรของเราครับก็คือ MC ครับ โดยมงกุฎสีทองนะครับ หมายถึงความเป็นผู้นำครับ ส่วนผ้าสีแดงนะครับ หมายถึงความกล้าหาญครับ เกราะสีทองหมายถึงต้องเป็นคนที่ปกป้องคนที่อ่อนแอกว่าครับ เชือกสีทองหมายถึงการผูกมิตรไมตรีครับ แล้วก็ใบมะกอกสีทองหมายถึงชัยชนะและอิสรภาพครับ ส่วนตัวอักษรย่อที่เขียนไว้ว่า MC นะครับ เป็นชื่อย่อของโรงเรียนเราครับ ที่มีชื่อว่าแมกนาคอนเซอร์ครับ ซึ่งคำว่าแมกนานะครับ เป็นคำนะครับที่ย่อมาจากคำว่าแมกนาคาตาครับ แมกนาคาตาคือมหากฎบัตรนะครับ แห่งเสรีภาพ ฉบับแรกของโลกนะครับ ที่ว่าด้วยทุกคนนะครับมีสิทธิและเสรีภาพที่เท่าเทียมกันครับ ส่วนคำว่าคอนเซอร์นะครับหมายถึงบาทหลวงนะครับที่ได้ชี้นะครับเพื่อปลูกนะครับโรงเรียนแห่งนี้นะครับ และก็เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานนะครับ ของโรงเรียนจึงได้ตั้งชื่อท่านไว้ให้เป็นชื่อของโรงเรียนด้วยนะครับ คำขวัญประจำโรงเรียนแมกนาคอนเซอร์ของเรานะครับ เป็นคนดี มีวินัยใฝ่เรียนรู้ คู่